วันหนึ่งเมื่อ7 ปีก่อน เศษอุกกาบาตเล็กๆจากอวกาศ ทำให้เด็กคนหนึ่งต้องอยู่อย่างเดียวดาย ตูม เมืองชิบุยะ กลายเป็นซากปรักหักพัง และเปิดรูเล็กๆในหัวใจของเด็กหญิงคนนั้น แต่ว่า สิ่งที่มาจากอวกาศ ไม่ได้มีเพียงแค่นั้น มาสไรเดอร์คาบุโตะ ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ข้างๆ ฉันอยู่ ข้างเธอ ตอนที่1
แม วันนี้เป็นยามกะเช้า มาตรวจงานปกติของครบถ้วน เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วใครลื้อเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยแล้วใครจะเก็บเย้ยตกใจ เย้ยมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่หน้าตาดีซะด้วย <laughs> เออ แต่แฝดแปลงร่างได้ <laughs> แบบนี้แสดงว่าไม่ปกติ มันไม่ปกติอ่ะ ตุ๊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 สินะคะ สถานที่ล่ะ
เขตโคอัน C3 ฉันส่งหน่วยเซตทูเปอร์ไปแล้ว
พวกเราจะตามไปค่ะ
กล้องเช็ค เคลียร์ หน่วย B ตรงไป30 องศา Formation Alpha ไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตหน่วย C บุกเข้าไปข้างใน ยึดจุดที่2ไว้ จุดที่2เคลียร์ ไม่มีตัวคั่นสัญญาณครับ โอเค หน่วย E back up หน่วย A Formation Beta รปภ.เสียชีวิตครับ หน่วยเอล้อมพื้นที่ไว้
เจอเปล่าเจอเปล่าเจอไหม
ยังไม่เจอ
เจอไหมเจอไหมเจออะไรไหม
ยัง
ไม่เจอเปล่า หาเจอไหมเจอบ้างไหม
เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ
เจอไหม
เจอ
เขาหาเนี่ยเจอยัง
เจอ หน่วยซีประจำที่พร้อมรบ
ยิง ยิงยิงครับยิงครับยิง ยิงยิงยิงครับยิง ยิง ยิง เบรก ขอโทษครับ
มาสายนะทาคามิคุง
รีบรีบมากรีบ รีบ รีบแบบสุดๆเฮ้ยยิง ยิงไม่เข้าครับ ยิงไม่เข้าครับ เขาไม่ยิงเข้าควักมีด ฟันไม่เข้าครับ ฟันไม่เข้าฟัน หัว ช่วยกันเร็วแทงมัน ยิง ยิง
ระดับสูงขึ้น ถอยออกมาพุ่งโจมตีที่จุดเดียว
ยิงเลยยิงยิง ยิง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 ครับยิงครับ โอ้ยเอ้าหัวหน้าโดนรวบครับ หัวหน้าโดนรวบครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าคอ อย่าพัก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  โอ้ยโอ้ยผลักไปคนโอ้ยไม่ไหวแล้วครับ กำลังเสริมอยู่ไหน โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ช่วยเราที ช่วยเราด้วย โอ้ โอ้โหหนักกันมาก โอ้ยเป็นไรไหมโอ้ไม่รู้จะช่วยอะไร จะยืนงงแล้วกัน โอ้นี่เนี่ย
เราหยุดการเคลื่อนไหวของเวิร์มได้แล้วครับ บาดเจ็บ6คนเสียชีวิต21
โอ้โห
คุณทาโดโกโร่
เจ็บ6ตาย21เครียด เครียดแทนเลย ถามว่าใช่หัวหน้าไหมก็ไม่ใช่ แต่เครียด ไม่ได้เครียดเพราะงานน่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าห้ามใช้เสียง แต่งท่อมาซะดังขี่ไม่ได้เครียดเลย
เจอเป้าหมายแล้ว
ทีหลังไม่ทำท่อนะไม่ทำละ
เหยลอยชายแบบนี้ฉกกระเป๋าตังค์
เฮ้ย เอ้า อะไรวะแวบ
เป๋าตัง
เฮ้ยเป๋าตัง
เป๋าตัง
เดี๋ยว
กิ่ง
โอ้โห
กิ่งเฉย
ตังก็ไม่มี
วิ่งมา
อะไรก็ไม่มียังจะขโมยอีก
เจ็บ
โอ้โหความมีขู่ใจเย็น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 ไม่อยากมีรูเพิ่มไม่อยากมีรูเพิ่มเดี๋ยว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 ไปไหนเดี๋ยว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 หยุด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 อย่า ไปไหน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 เฮ้ยมานี่หยุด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 
ฟันหมดไม่สนใจ
นี่ได้ละได้ตัวได้ตัวได้ตัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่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 เลยเฮ้ยมันอันตรายนะทำไมไม่หนีไปอ่ะ ทำนิ่งทำเชิงเฮ้ย
ของแค่นั้นแต่แทงฉันไม่ได้หรอก
โอ้เข้มเหลือเกิน
ชีวิตฉันเองฉันเป็นคนกำหนดเอง แล้วก็อีกอย่าง
ได้ไหมไม่ลุกจะลุกเองแล้วนะ
ถ้าฉันเอารีบร้อนไปเดี๋ยวเต้าหู้นี่ก็จะเละกันพอดี
โอ้โหนี่เป็นหลุดมาจากไหนเนี่ยเรื่องอะไรฮะ เนี่ยโชคด้วยนะถึงได้ไปเป็นอะไรอ่ะไม่งั้นป่านเนี้ยมีรูเพิ่มมาตัวแล้วเปล่าวะไอ้นี่
คนอย่างฉันไม่มีคำว่าโชคช่วย
หยุดหยุดหยุด
ที่สำคัญ
เดี๋ยว
มีดแบบนั้นน่ะทำอะไรไม่ได้หรอก
หยุดหยุดหยุด
ลืมของน่ะ เตะฟรีคิกเลย
โอ้ยกระเป๋าตังค์ฉันอ่ะโอ้โห
ไม่ตัวอะไรแป๊บๆดูไม่ทัน
โอ้แม่น
เท่ไหม เท่ เอาไป
โอ้ยเดี๋ยวโยนส่งเดชโอ้ นายเป็นใครฮะ
คุณย่าบอกเอาไว้แบบนี้ ก้าวไปบนเวทีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง ชี้เลยชี้หน้า ชื่อของฉันคือ เทนโด โซจิ
โอ้โหนี่พี่หลุดมาจากลิเกหรือยังไงเนี่ย
เท่ไหม
เท่ก็เท่